สับมาแล้วฮะดูมีความเร็วเอโต้เอโต้ตรงนี้เอโต้ฮะ แล้ว fake shot มาจังหวะนี้ดึง turn มาซีดานกดขวาลูกนี้เรียบร้อย และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100%ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะฮะจะมารีวิวทางด้านของซามูเอลเอโต้ตัวนี้เลยฮะบอกเลยว่าเขาหากันค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 802M นั่นเองนะ802 ล้านนั่นเองนะในส่วนของซามูเอลเอโต้ในตำแหน่ง ST 103นะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมา train เม็ดด้วยนะไม่รู้ว่าขึ้นได้เม็ดไหนก็รีวิวตามนั้นนะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมนะก่อนอื่นกดรับนักเตะไปเลยฮะเมื่อคืนผมดักมาได้แบบสดๆร้อนๆนะทุกคนนะราคา802ล้านเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตอนนี้ราคามันไปถึงเท่าไหร่แล้วในส่วนของเอโต้นะตอนนี้เนี่ยมีคนตั้งรับเนี่ยประมาณ779ล้านก็คือแพงสุดนะราคามันน่าจะลงแล้วนะสำหรับวันนี้นะผมได้มา802ล้านก็อาจจะแพงไปหน่อยนะตอนนี้ใครไปดักก็ดักได้เหมือนกันนะแต่ว่าคนเนี่ยหากันค่อนข้างเยอะนะฮะตัวนี้นะโอเคฮะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะจับไปยืนในส่วนของตำแหน่ง ST นะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวเอาในส่วนของตอเรสมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวโยกตำแหน่งเหมือนเดิมนะ นี่ฮะ เดี๋ยวลอง train เม็ดดูก่อนนะ ก่อนอื่นผมต้องตีบวกนักเตะก่อนนะเอโต้นะฮะกดเพิ่ม rank ไปนะท่านผู้ชมนะตอนนี้มีมัดเชอยู่3ตัวนะเดี๋ยวดูว่าจะขึ้นเม็ดไหนได้ฮะจัดไปเลยฮะ เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกาผมมา ได้เม็ดเขียววะท่านผู้ชม เม็ดเขียว1ฮะแล้วก็เม็ดฟ้านะตีเดี๋ยวแต่ว่าเม็ดม่วงไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งฮะเม็ดฟ้าขึ้นง่ายฮะเม็ดม่วงตียากบอกเลย โอเค โอกาส 50% พร้อมแล้วจัดไปฮะเม็ดม่วงมาดิ ไม่ได้ได้เม็ดฟ้าตามนั้นฮะ เม็ดฟ้าก็เม็ดฟ้านะไปเลยฮะ โอ้ใช้แค่250เองเหรอวะ โอเคแต้ม skill เนี่ยผมจะอัพเป็นในส่วนของสายฟ้าเหมือนเดิมนะ อัพสายฟ้า3นะฮะแล้วก็จะได้เป็นโต้กลับมา1นะอันนี้อัพได้แค่2นะฮะ เดี๋ยวดูพลังงานไส้ในกันก่อนนะในส่วนของซามูเอลเอโต้นะฮะตอนนี้เนี่ยผม train เป็นเม็ดฟ้านะฮะ15นะความเร็วเนี่ยฝีเท้าได้มาที่136นะการยิง125ส่งบอล96เลี้ยงบอล127ตั้งรับ56สภาพร่างกาย103ฮะพลังงานเป็น4ดาวครึ่งถ้า skill 4ดาวฮะตรงนี้โยกไปยืนตำแหน่งอื่นไม่ได้นะเขาถนัดแค่ ST อย่างเดียวนะได้ในส่วนของยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงไซก้อยนะฮะตรงนี้เป็นขวา5ซ้าย4นะแล้วก็ไส้ในประมาณนี้เลยฮะ work rate ต่างๆนะ สูงปานกลางนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะเป็นยังไงนะในส่วนของซามูเอล เอโต้ในตำแหน่ง ST ตรงนี้นะฮะไปดูในเกมมันเลยฮะท่านผู้ชมโอเคผมเดี๋ยวกด แรงมาเลยฮะน่าจะเจอกับใครสักคนนะตำแหน่งที่ผมจับมายืนเนี่ยจะเอาเป็น CM นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเติมเกมบุกค่อนข้างดีอยู่ฮะ นะตรงนี้นะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะตำแหน่งนี้ผมว่าค่อนข้างใช้ค่อนข้างเยอะนะ CM ตรงกลางนะเพราะมันจะเติมเกมลุกไปค่อนข้างดีนะไปช่วยกองหน้านะเป็นเหมือนกองหน้าอีกตัวหนึ่งนะ ดูเอโต้นะทางวิ่งก็ดีอยู่นะดูฮะ ดูจังหวะการวงการวิ่งโยกมาเอโต้ใส่ตรงนี้ซ้ายเรียบร้อยโอ้โห เปิดมาคือ ได้จบเลยฮะซามูเอลเอโต้นะ ดูฮะจังหวะการวิ่งทำทางนี่คือผมแบบพยายามให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะว่ามันวิ่งแบบช่องโคตรดีนะฮะอันนี้ผมไม่ได้กดเลยนะมันวิ่งหาช่องเองนะไม่ล้ำหน้าด้วยนะกดหายเลยฮะเท้าซ้าย พลิกบอลฟึบฟับหนีฮะโอ้โหดูมีความเร็วฮะ ฟึบฟับหนีแล้วตอกไข่ ฝากเพื่อนก่อนฮะโตฟึบฟับโยกมาแล้วกดซ้ายโอ้โหเกือบได้ฮะ นะฮะสับมาแล้วฮะดูมีความเร็วเอโต้ตรงนี้เอโต้ฮะ แล้ว fake shot มาจังหวะนี้ดึง turn มาซีดานกดขวาลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องว่ะขนาดเม็ดฟ้า15เนี่ยโอ้ซีดานเอาไม่อยู่ฮะ ดูฮะจังหวะพลิกบอลกลับมาแล้วคล่องตัวจะจัดนะฮะ lane change แล้วกดขวาหายเลยฮะ อุ้ยเอาเรื่องว่ะ เอโต้ราคาขึ้นแน่นอนฮะบอกเลยนักแข่งใช้เยอะปั่นลูกนี้โอ้โห มันจะวิ่งไปแบบว่าอยู่ข้างหน้าค่อนข้างดีฮะสับมะสับพุ่งๆแล้วจังหวะนี้กดซ้ายโอ้โหไม่ได้ฮะ โอเคมาที่เอโต้อีกรอบ lane change ที่หนึ่งฮะ เอโต้ หมุนเข้าขวาจังหวะหนี fake หาแล้วสตัม ไม่ฟา ยกหูย ดูฮะ vision ดีอยู่นะ เอโตตอกไข่แล้วไม่หลุดนะ โยกหนีฮะโยกหนีฟันไดแต่ความเร็วอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าเทียนแค่เม็ดฟ้านะ ลองเปิดดูบ้างเอโต้ลูกนี้โอ้โห เรียกว่าเข้าฮอตขึ้น เอาเรื่องอยู่นะ เอโต้ซ้ายโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะซ้ายอะ พลิกมาแล้วซ้ายโต้โอเค โอเค ถือว่าได้อยู่นะจังหวะหาช่องนะผมว่ามันเก่งในกรอบมากกว่านะในความรู้สึกผมนะเอโต้นะฮะ ดูว่าจังหวะวิ่งทำลงทำทางคือโอเคอยู่เลยอะ ยกออกมาที่เอโต้ด้านซ้ายจังหวะนี้ lane change หาแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้ฮะเอโต้จังหวะนี้ปุ๊บปั๊บโยกอีกแล้วฮะโยกมาจังหวะนี้กดเรียบร้อยฮะโอ้โห คมจัด
Really tightens a great deal of effort.
ที่เอโต้แล้วฮะเอโต้สับกุ้งมาแล้วหลุดเลยฮะเอโต้ ซ้ายได้ไหมซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่เข้าฮะ ยิงเอโต้เข้าขวาปั่นติดนะ กดลูกนี้ โอ้โหยิงฉลับแบบ ยังไงวะเนี่ยพลังแฝงวะ ดูนะท่านผู้ชมนะจังหวะลูกคูคิกมาลูกนี้กดแล้วมันติดบล็อกนะแต่บอลยังพุ่งเข้าฮะ
Gets his shot away.
เอโต้ต่อไข่มาเอโต้มาเองฮะจังหวะนี้พลิกมา เลนเชงทีหนึ่งเอโต้มาเอง ยังอยู่ฮะ บอลชายเดี่ยวหรือเปล่าแล้วกดโอ้โห ไม่ได้ฮะ ขออีกรอบหนึ่งฮะ เอโต้ยึกยักอยู่แล้วหาช่องกดลูกนี้ หลุดกรอบไปฮะ โยกมาแล้วกดเรียบร้อยโอ้โห คมจัดท่านผู้ชม ดูฮะ จังหวะแบบฝากให้ลูกนี้แล้วโยกเข้าขวาแล้วกดหายเลยฮะ
Defending.
โอ้ยคมจัดว่ะ
It's a wonderful
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวซามูเอเอโต้นะครับผม OVR 103 นะในตำแหน่ง ST นะในความรู้สึกผมเนี่ยถ้ากับยกผมเล่นเนี่ยผมว่ามีความคล้ายคลึงกับทางด้านของตอเรสนิดนึงนะแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเอโต้จะดีกว่าตอเรสนะผมนะในความรู้สึกผมนะแล้วก็ส่งบอลเนี่ยผมให้ไปในส่วนของตอเรสดีกว่าการวิ่งช่องเนี่ยวิ่งแบบตัวเปล่าเนี่ยผมให้เป็นในทางของเอโต้ดีกว่าค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเล่นนอกกรอบหรือเล่นในกรอบเนี่ยผมว่าผิวกว่านะในส่วนของเอโต้แล้วมีความเร็วด้วยนะแต่ว่าเสียดายไม่มีเลี้ยงเร็วนะฮะแต่ว่าถ้าตอเรสตัวนี้มันมีเลี้ยงเร็วไงแต่ว่าลักษณะสไตล์ผมว่าคล้ายๆกันเลยฮะในความรู้สึกที่ผมเล่นมานะผมให้ตัวนี้ไปประมาณ9เต็ม10แล้วกันในส่วนของกองหน้าที่ผมเคยเล่นมานะซามูเอเอโต้ใครที่อยากลองเนี่ยไปลองกันได้นะครับผมตอนนี้ราคาเนี่ยไม่แพงแล้วด้วยนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมนะใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะโอเคไปแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน